ภาพลวงตาเซตใหม่นี้จะท้าทายการรับรู้การมองเห็นของคุณได้อย่างแน่นอน หากสมองของคุณไม่มีความสุขตอนที่คุณมองสิ่งที่หมุนไปมา และมีแสงวูบวาบ ให้ระวังและหาใครสักคนมาดูงานศิลปะลวงตาที่น่าทึ่งนี้กับคุณ พร้อมหรือยัง เปิดเต็มหน้าจอแล้วเริ่มกันเลย ลองดูที่วงกลมคู่นี้สิมันไม่ใช่ภาพลวงตา พวกมันเหมือนกันและหมุนได้ แต่พวกมันไม่ได้เคลื่อนที่ไปตามหน้าจอ ลูกศรทำให้สมองของคุณสับสน ดังนั้นมันจึงดูเหมือนว่าวงกลมจะหดตัวและเคลื่อนที่ไปมาได้ หากคุณพยายามเพ่งสายตาโฟกัสจนพวกมันหยุดเคลื่อนไหวได้ คุณคือพ่อมดแล้วล่ะ แล้วดาวที่ส่องแสงนี่ล่ะ มันอยู่กับที่หรือขยับอยู่แม้ว่าดาวจะดูขยับเป็นจังหวะ แต่ขนาดของมันไม่ได้เปลี่ยนแปลง สีที่วูบวาบสลับไปมาต่างหาก ที่สร้างภาพลวงตาของการเคลื่อนไหว ไปต่อกันที่ภาพต่อไป ลองดูภาพนี้ คุณเห็นการเคลื่อนไหวหรือเปล่าภาพนี้เป็นภาพนิ่ง แต่ถ้าคุณใช้เวลาดูดอกไม้เหล่านี้อย่างระมัดระวัง สมองของคุณจะโน้มน้าวใจคุณว่าพวกมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ แล้วภาพนี้ล่ะ ทิศทางของรูปแบบนี้ทำให้สมองคิดว่าวงกลมหมุนไปทางซ้าย แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เช่นเดียวกับรูปแบบที่น่ารักนี้คุณเห็นมันกำลังหมุนไหม แล้วภาพนี้ล่ะ คุณมองเห็นการเคลื่อนไหวไหม ก็นะ ในกรณีนี้ไม่น่าแปลกใจเลย เพราะภาพนี้เป็นภาพเคลื่อนไหว ภาพลวงตานั้นไม่ใช่ภาพลวงตาเสมอไป ดังนั้นระวังให้ดีล่ะ ลองดูภาพต่อไปสิดูเหมือนว่าดวงดาวนี้กำลังเต้นอยู่ เพราะรูปร่างไม่สมมาตรทำให้การคาดเดาของสมองสับสน อาจถึงเวลาแล้วที่จะถามตัวเองว่า ตอนนี้สมองของฉันกำลังโกหกฉันเรื่องอะไรอีกบ้างเนี่ย คุณว่าไงเกี่ยวกับลวดลายที่สวยงามนี้ล่ะ พื้นฐานแล้วมันเป็นภาพลวงตาหรือวิดีโอแอนิเมชันกันนะใช่แล้ว มันคือวิดีโอแอนิเมชันนี่คือภาพต่อไปของเรา หากคุณโฟกัสความสนใจไปที่ตรงกลางของภาพนี้ ในไม่ช้าภาพจะเริ่มเคลื่อนไหว ในความเป็นจริงนั้นมันอยู่กับที่ อย่าให้สมองหลอกคุณสิ การรับรู้ภาพนี้อาจเปลี่ยนไปหากคุณกระพริบตาหลายครั้งและส่ายหัว ไปต่อกันเลย ลองดูรูปแบบลวงตานี้สิ ภาพนี้เป็นภาพนิ่งหรือเปล่าใช่แล้ว ถูกต้องเลย ภาพลวงตาบางภาพทำงานโดยการหลอกลวง ด้วยความแตกต่างในด้านการมองเห็นของเราวงกลมสองวงนี้ประกอบด้วยวงกลมลายทางเล็กๆที่กำลังหมุน พวกมันดูเหมือนจะเปลี่ยนทิศทางของการหมุน เนื่องจากสมองของเราจัดการกับข้อมูลที่อยู่ในโฟกัสของเราทันที มันแตกต่างจากวิธีประมวลผลข้อมูล ซึ่งอยู่ที่เส้นรอบวง คุณสามารถเห็นได้ตอนที่คุณโฟกัสที่วงกลมหนึ่ง แล้วไปที่อีกวงหนึ่ง คุณเวียนหัวหรือยัง ไปที่ภาพถัดไปกัน ซิกแซกเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยม ในการสร้างภาพลวงตามากมาย ที่สามารถทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังบินได้ แต่รูปแบบซิกแซกนี้เป็นภาพเคลื่อนไหวหรือเปล่าไม่ใช่ มันเป็นภาพนิ่ง ระวังซิกแซกด้วยล่ะ ภาพลวงตาต่อไปจะทำให้คุณมองเห็นเมื่อหลับตา สิ่งที่คุณต้องทำคือจ้องไปที่จมูกของมารินมอนโรที่อยู่ตรงกลางของภาพนี้ จ้องมองที่จุดเดิมต่อไปอย่างน้อย เจ็ด วินาที แล้วพยายามกระพริบตา พร้อมนะ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ทีนี้ลองมองไปที่เพดานของคุณ และกระพริบตาหลายๆ ครั้ง แล้วหลับตาลง คุณยังเห็นรูปคนอยู่ไหม ไม่ต้องห่วง อีกไม่กี่วินาทีมันก็จะหายไป ภาพลวงตานี้เรียกว่าภาพติดตาชั่วขณะ มันปรากฏขึ้นหลังจากที่คุณจ้องไปที่รูปภาพสักระยะหนึ่ง โดยปกติแล้วจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินาที จากนั้นคุณหลับตาหรือดูกระดาษสีขาว การกระตุ้นมากเกินไปทำให้เซลล์รูปกรวยกับเซลล์รูปแท่งในดวงตาของคุณสูญเสียความไว นั่นเป็นเหตุผลที่ในช่วงเวลาสั้นๆหลังจากนั้น คุณตีความสีจับคู่กับแม่สี ทีนี้มาดูรูปแบบที่หลอกตากัน รูปภาพนี้เป็นภาพนิ่งหรือเคลื่อนไหวกันมันไม่ใช่ภาพลวงตา รูปแบบนี้เป็นภาพเคลื่อนไหว หากคุณเดาได้ถูกต้อง ทำได้ดีมาก ทีนี้มาดูภาพนี้กัน ทรงกลมเหล่านี้กำลังเคลื่อนที่ช้าๆผ่านหน้าจอหรือไม่ ไม่ ไม่ใช่เลย หากคุณระวังมากพอ คุณจะสังเกตเห็นส่วนบนเคลื่อนไหว เมื่อคุณเหล่ตา และเพ่งความสนใจไปที่ทรงกลม ภาพลวงตานี้อยู่กับที่ละ แต่ถ้าคุณใช้เวลาและโฟกัสไปที่กึ่งกลางของหน้าจอ มันจะเริ่มหมุน ไปที่ภาพต่อไปกัน ภาพลวงตานี้จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าเป็นนักมายากล และเพิ่มระดับทักษะการจดจ่อของคุณ ณ จุดนี้คุณอาจเห็นว่าวงกลมที่อยู่นิ่งเริ่มเคลื่อนที่ เด้งออกมาและหมุนเล็กน้อย แต่มันไปทางไหนล่ะ ไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง วงกลมที่ใหญ่ที่สุดอาจหมุนไปทางซ้าย แต่ถ้าคุณเปลี่ยนโฟกัสไปที่กึ่งกลางของภาพ วงกลมเดิมจะเริ่มหมุนไปทางขวา การเคลื่อนไหวจะเปลี่ยนไปขึ้นอยู่กับ layer ของภาพนี้ที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ ลูกศรในวงกลมที่มีสีสันเหล่านี้อาจทำให้การมองเห็นของคุณสับสนพยายามอย่ามองพวกมัน แล้วคุณจะสังเกตเห็นว่าวงกลมในภาพลวงตานี้ไม่ได้เปลี่ยนรูปร่างหรือเคลื่อนไหวเลย เห็นได้ชัดว่าแตงโมที่มีลายตานี้กำลังหมุนอยู่ใช่ไหมล่ะ ไม่เลย หากคุณหยีตาจะเป็นการยืนยันสิ่งนี้ได้ โดยเพ่งไปที่ทรงกลม เห็นไหม มันไม่เคลื่อนไหวแล้วรูปร่างนี้สามารถเริ่มเคลื่อนไหวได้เหมือนงู และจุดสีดำจะเริ่มกระพริบเป็นสีขาว อย่าปล่อยให้สมองของคุณหลอกคุณสิ ภาพนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย เวียนหัวหรือยังเอ่ย มาทดลองกับจุดที่หายไปกันเถอะ โฟกัสที่จุดสีเขียวตรงกลาง และพยายามอย่ากระพริบตาสักครู่คุณจะเห็นจุดสีเหลืองอย่างน้อยหนึ่งจุดหายไป และปรากฏขึ้นอีกครั้งแบบสุ่ม นี่เป็นอีกภาพลวงตาหนึ่งที่จุดหายไป ผู้คนหลายพันคนทั่วโลกบ่นว่าภาพลวงตาง่ายๆนี้ทำให้พวกเขาตั้งคำถามถึงความเป็นจริง มีจุดสีดำ สิบสอง จุดตรงทางแยกในภาพนี้ แต่สมองของคุณจะไม่ยอมให้คุณเห็นทั้งหมดในคราวเดียว เอาล่ะ คุณนับได้กี่จุดกันล่ะ ภาพนี้มีจุดสีดำ สิบสอง จุด และมันมี สิบสอง จุดจริงๆ แต่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถเห็นจุดทั้ง สิบสอง จุดพร้อมกันได้ เมื่อคุณเพ่งความสนใจไปที่จุดสีดำ ตรงกลางทัศนพิสัยของคุณ ระบบการดูภาพของคุณจะเติมสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆ ให้จุดนั้นโดยอัตโนมัติ และรูปแบบปกติของเส้นสีเทาบนพื้นหลังสีขาว ทำให้สมองของคุณบอกว่าไม่มีจุดสีดำเลย นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณพลาดจุดสีดำไป หรือไม่พวกมันก็หายไป และปรากฏขึ้นอีกครั้งเมื่อดวงตาของคุณลอกแลก แอนิเมชันน่ารักนี้ดูทำให้คุณสับสน มันเป็นรูปดวงจันทร์และดาวหกดวงที่อยู่รอบๆมัน นอกจากนี้ยังมี layer วงกลมหลายจุดเคลื่อนที่ในพื้นหลังด้วย พยายามอย่าขยับศีรษะ หากคุณเพ่งสายตาไปที่ดวงจันทร์และอยู่นิ่งๆไว้ คุณจะสังเกตเห็นว่าดวงดาวเริ่มหายไปในไม่ช้า คุณทำให้ดวงดาวหายไปได้กี่ดวงกันล่ะ ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องที่นี่ จำนวนดาวที่หายไปขึ้นอยู่กับการรับรู้ของคุณ วงล้อที่น่าสับสนนี้สามารถทำให้สมองของคุณคิดว่ามันหมุนได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้น คุณอาจสังเกตเห็นว่าวงล้อเปลี่ยนทิศทาง เมื่อคุณเอียงศีรษะไปทางขวาหรือทางซ้าย เคล็ดลับนี้จะทำให้มือของคุณละลายเหมือนน้ำ แต่ไม่ต้องกังวลไป มันไม่ได้เป็นแบบนี้ตลอด จ้องไปที่กึ่งกลางของหน้าจอต่อไปเป็นเวลา สามสิบ วินาที พยายามอย่ากระพริบตาล่ะ ตอนนี้ดูที่มือของคุณ พวกมันกำลังละลายหรือเปล่า คุณยังสามารถดูข้อความและสังเกตว่าการมองเห็นของคุณเป็นคลื่น ลองดูที่ภาพลวงตาที่น่าซับซ้อนนี้ คุณจะทายว่าอะไรล่ะ มันเป็นภาพนิ่งหรือภาพที่เคลื่อนไหวได้กัน มันเป็นภาพนิ่ง สมองหลอกคุณยังไงล่ะ ทีนี้มาพักสายตากันสักหน่อย ด้วยการเปลี่ยนไปดูอย่างอื่นบ้าง คุณเห็นลิงแปลกๆไหม อยู่นี่ไง คุณเห็น monster ที่ไม่เข้าพวกไหม เจ้าตัวที่อยู่มุมขวานี้ดูไม่มีความสุขเหมือนตัวอื่นเลย มีศูนย์เต็มไปหมด คุณเห็นหมายเลขอื่นที่ซ่อนอยู่หรือไม่ อยู่นี่ไง ลายนี้มีแต่แอปเปิลสีแดงเท่านั้นเหรอ ไม่ มีมะเขือเทศอยู่ด้วยไง คุณหาอีโมจิที่คล้ายกันสองตัวในบรรดาอีโมจิเหล่านี้ได้ไหม อยู่นี่ไงล่ะ แล้วอีโมจิเซตนี้ล่ะ คุณเห็นอีโมจิสองตัวที่เหมือนกันบ้างไหม อยู่ตรงนี้ไง ลองดูอีโมจิเหล่านี้ พวกมันทั้งหมดแตกต่างกันหรือเปล่า ไม่เลย สองอันนี้เหมือนกันเป๊ะๆ คุณหาอีโมจิที่เหมือนกันได้กี่อันในบรรดาอีโมจิพวกนี้ มีสามอัน แล้วคอลเลกชันนี้ล่ะ คุณเห็นอีโมจิที่เหมือนกันในภาพนี้ไหม หายากหน่อยนะ อีโมจิทั้งหมดนี้แตกต่างกัน หากคุณสามารถหาที่เหมือนกันได้เจอ สุดยอดมาก ลองดูเซตนี้บ้าง อีโมจิพวกนี้ต่างกันทั้งหมดหรือเปล่า ไม่ เป็นไปไม่ได้ เพราะทั้งสองนี้เหมือนกัน ฝูงแมวนี้มีอะไรแปลกๆไปหรือไม่ เจ้าตัวนี้ไม่ใช่แมวยังไงล่ะ มันคือกระต่าย คุณหาใบโคลเวอร์สี่แฉกเจอไหม อยู่นี่ไง คุณโชคดีนะเนี่ย